สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ น้องวันดีสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เป็นไรคะนั่น นั่งแล้วนะคะ นั่งโชว์แล้วนะคะ เฮ้ยนั่งแล้วนะคะ นั่งนั่งนะ
ไงหนึ่งไม่
เฮ้ยอุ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 ้ย โอ้ยหนูเมง โอ้ยเนาะ หนูเมงอุ้ยหนูเมงจ๋าทำอะไรแม่แล้วลูก อุ้ยหนูเมงอุ้ยอุ้ยหนุ่มพี่วันดีหิวนมน้ำฟ้านั่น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 
อยู่ดี
พี่อามีอะไรให้น้องวันดีหรือเปล่า
วันนี้จะลองให้น้องวันดีกินนม ไม่รู้นางจะกิน
กินนมอะไรคะนั่น
ไวตามิล
โอ้พี่อาร์มจะให้น้องวันดีกินนมไวตามิอูนางนั่งรอเลยนะคะนั่นเอาเขย่าขวดก่อนพี่อาร์ม
จะลองดูนะ จะลองดูว่านางจะกินไหมครับ
อุ้ยดูดูดู ดูดูนาง
ถามว่า
โอ้ยอาปากโลเลยนะคะนั่น
โอ้โหเอา อร่อยไหม
อร่อยไหมคะน้องวันดีจ๋าชอบไหมลูก
อร่อยไหม
กินวันละขวดนะคะอ่ะเทให้หมดเลยเทให้หมดเลย
จุ๊บก่อนจุ๊บแก้มก่อน
โอ้ยติดใจนะคะโอ้ติดใจนะคะนั่นน่ะ ติดใจ โอ้ น้องช้างชอบกินนมนะคะนี่ อุ้ยอุ้ย เอาออกก่อนเอาออกก่อนเดี๋ยวกัดโดนขวด โอ้ยอร่อยไหมลูก
หมดแล้ว
อุ้ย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  อุ้ย อร่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะก่อนสวย
โอ้หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ววันละขวดกับคุณแม่ลิลลี่นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ซื้อนมให้ คุณแม่ลิลลี่กับน้องวันดีกินนะคะ อันไหนพี่วันดีขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ไหนขอบคุณยังไงคะ ดูคุณแม่ลิลลี่ขอกินนมด้วยนะคะนั่น เปิดเลยเปิดไอเลย เดี๋ยวพ่อควานก็จะให้คุณแม่กิน นมด้วยนะคะ1 ขวดนะคะ
อ้าว มือลงนี่
นั่น ดูมือนางนะคะ
มานี่แม่เอามือมา
เอามือมา
เดี๋ยว มา
ดูน้องวันดี
มานี่มาเอามือลง เอามือลงเอามือลงเอามือลง
เปิดให้แล้วเปิดให้น้องว่าเนาะ น้องวันดีกินวันละขวดลูกพอแล้วให้คุณแม่เลย
นี่ครับเดี๋ยวให้แม่ลิลลี่เปิดเองก็ได้ มาเฮ้ยเอามือลง โอ้หิวสับ
อุ้ยหิวแรงคุณพ่อควาน
อาบัก ขอเสียงด้วย เสียงนั่น
อุ้ยดูคุณแม่ลิลลี่นะคะนางอ้าปากเลยนะพ่อควานก็เปิดขวดไม่ได้สักทีนะคะนั่น
เอาปาก
อุ้ยอุ้ยดูนะคะกลึบกลึบกลึบเลยนะคะกลึบกลึบกลึบ
ขอบคุณค่าก่อนลูกลิลลี่
หมดแล้ว
ขอบคุณค่าขอเสียงด้วยน่าเสียงมือ
ในโถนสายบัวยังไงคุณแม่ลี่
สายบัวด้วยขาด้วย
ดูท่าโถนสายบัวคุณแม่ลิลลี่นะคะ หมดหรือยังพ่อควาน หมดแล้ว
โอ้ย
อุ้ยดูคุณแม่ลิลลี่
หมดครับ
อุ้ยเนาะ หมดแล้วกินวันละขวดนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ากันลูก ขอบคุณค่ายังไงขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า
ปอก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 
หมดแล้ว หมดแล้วหมด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีนะคะนมไวตามิล
วันดีขอบคุณค่าก่อนวันดี
วันละขวดค่ะ หนูเหม่งยังกินไม่ได้หนูเหม่งกินนมแม่นะคะลูกหนูเหม่งกินนมแม่นะคะ เดี๋ยวอากาศร้อนๆวันนี้ก็จะพาน้องช้าง ไปเล่นน้ำในวันนี้พ่อควาน
มันน้ำอ่าง
เล่นน้ำอ่างหรือน้ำชี
น้ำอ่าง
เดี๋ยวพาพี่วันดีไปเล่นน้ำชีมั้
ไปนั่งคุยกันเลย
เดี๋ยวลองพาพี่วันดีไปเล่นน้ำชีดู นะคะ วันนี้อากาศร้อน นี่คือยานอ่อนที่ตัดมาเมื่อวานนะคะ เอาโยนไปให้ทางนู้นด้วย ถูกใจคุณเมลี่มากเลยนะคะหมดหรือยังเอาโยนไปให้ทางนู้นด้วย เอาโยนไปให้นุ่มเมง กินด้วยกันนะคะ เอาโยนไปให้ทางนู้น ไหนนุ่มเมงอ่ะอ้าว กินทั้งสามเลยนะคะ ถูกใจมากเลยนะคะ ยานอ่อนดูคุณเมลี่นะคะ
ยาอ่อน วันนี้ก็ยังไปปลูกหญ้าด้วยมั้ย
ฮะเอาต้นไว้ไปปลูกบ่
ต้นไม้ปลูก
ปลูกได้เยอะหรือยังพ่อควาน
ได้10 ล่องแล้ว
ได้10 ล่องไหม ดูท่ากินของนูเมงนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะนางแบบน้อย แม่สาวน้อยดูท่ากินนางกินท่ากินของนางนะคะ โอ้ยนูเมงจ้า เดี๋ยวแม่ควานก็จะทำคอกให้หนูอยู่แล้วนะคะนี่จะได้วิ่งเล่นจะได้ปล่อยให้อยู่ในคอกแล้วนะคะนี่ จะได้มีผู้ใหญ่ใจบุญ จะทำคอกให้หนูเมงวิ่งแล้วนะคะนี่ อุ้ย หนูเมงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนูเมง หนูเมงจะได้อยู่ในคอกแล้วนะคะนี่ ขอบคุณค่ะจะได้ปล่อยให้หนูเมงวิ่งอยู่ในคอกเลยนะคะนี่ ผูกนางไว้อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ผูก แม่น้อง วันดีกับนุ้มเมงผูกไว้ใกล้ๆกันนะคะ ได้คุ้นเคยกัน ดูเมงรักพี่สาวมากเลยนะคะนี่ ดูความรักของสองพี่น้องนะคะดูนุ้มเมง อุ้ยจะแย่ง หญ้าจากปากพี่วันดีด้วยนะคะนี่ ลุงเบ่งกินหญ้าอ่อนนะคะนี่ เจ้าเมงน้อย เจ้าเมงน้อย เมงน้อยจ้า บึมบึม กินอะไรนู่นไปกินหญ้าเร็ว กินหญ้าแล้วลูกเร็ว กินหญ้าเร็ว น้องวันดีหอบหญ้ามากินคนเดียวเลยนะคะนี่ เจ้าเมงน้อย อร่อยไหมคะลูกได้กินหญ้าอ่อนๆอร่อยไหมลูก เมงน้อยสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว ไหนสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วลูกเลย ไหนสวัสดียังไง สวัสดียังไงลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย คุณแม่ลิลลี่เคี้ยวไม่ขาดระยะเลยนะคะ ดูน้องวันดีจะแย่งในปาก คุณแม่นะโอ้ยเนาะ นั่นนั่นนั่น แม่ลิลลี่ก็หันออกเลยนะคะ ความน่ารักของครอบครัวตัวกลมนะคะนี่ ความน่ารักของครอบครัวตัวกลมนะคะ ได้อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขนะคะ โอ้ คุณแม่ลิลลี่ยังไม่อิ่มนะคะกินตลอด ความสุขของครอบครัวตัวกลมนะคะวันนี้แม่ควานก็เอาความน่ารักของครอบครัวตัวกลมมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีจ้า